ขอเชิญพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัทเข้าร่วมโครงการบวชเนกขัมมบารมี ถือศีลปฏิบัติธรรมนำสู่ครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณ สถานธรรมป่าโคกตาเล็ก บ้านยางกระจับ ตำบลพรมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มกราคม 2566 เนื่องด้วยคณะสงฆ์วัดศาลาลอย คณะกรรมการหมู่บ้าน พร้อมด้วยชาวบ้าน บ้านยางกระจับ และผู้นำหมู่บ้านใกล้เคียง องค์การบริหารส่วนตำบลพรมเทพ ได้ร่วมกันจัดทำโครงการปฏิบัติธรรม และบวชเนกขัมมบารมี เป็นปีที่ 3 ขึ้น ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มกราคม พศ 2566 เพื่อให้พระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา ลูกหลานเยาวชน ได้เข้าร่วมการศึกษาและปฏิบัติตามหลักคำสอนของทางพระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จึงขอความอุปถัมภ์จากหมู่บ้านของท่าน ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลและน้ำปานะพระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา และลูกหลานเยาวชน ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรม บวชเนกขัมมบารมี ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 มกราคม ที่สวนป่าโคกตาเล็ก บ้านยางกระจับ ตำบลพรมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ จึงขอเรียนเชิญ เจริญพร มาเพื่อขอความเมตตาอนุเคราะห์ตามวันและเวลาดังกล่าว และในวันที่ 30 มกราคม 2566 ขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าและมหาบังสกุล อุทิศให้กับบรรพบุรุษและเปรตชน ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว อย่าลืมวันที่ 24 ถึง 30 มกราคม 2566 นี้ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัทเข้าร่วมโครงการบวชเนกขัมมบารมี ถือศีลปฏิบัติธรรมนำสุขครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณ สถานธรรมป่าโคกตาเล็ก บ้านยางกระจับ ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ดำเนินงานโดยคณะสงฆ์ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทร 093 538 3441 ย้ำ 093 538 3441